ท่านผู้ชม
บ้านหลาน
ที่เคารพครับตอนนี้ทางพระสมแก้วมาเยี่ยมหลานอยู่อยู่
หมู่บ้านเทพา
หมู่บ้าน สุภาลัยวิวนะครับ อยู่บางพลีอยู่บางพลีนะครับ เองเด้แม่แก้วมาเห็นบ้านหลานล่ะ
ค่ะโอ้ยดีใจค่ะน้ำลูกน้ำหลานภูมิใจค่ะที่มาเยี่ยมบ้านหลาน ได้เห็นบ้านงามนะคะ
อืม
เออ <laughs> เตียงสวยเลยนะคะค่ะดีใจค่ะ
นี่ มาหลายคน
แก้วเอาฟังแม่หรือไทย
อ่าอยากอยากอันพ่อกับเจ้าของบ้านนะ เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านคือหลานครับหลาน
เอาแต่หนาเด้อ
แพรวไพลินครับ
ผู้เดียวเจ้าของบ้านเอาหลานเขยแน่
แพรวไพลิน ที่นี่หลานเขยครับ
นี่หลานเขย
หลานเขย ครับ
ครับ
หลานเขยเห็นงานยังก็ครับ
เอาเป็นบริษัทสีครับ คิวซี
บริษัทอะไรนะ
บริษัทแคชชูประเทศไทยครับ
แค่ชูเทแท้ทำอะไร
ครับเอาผลิตสีแล้วก็ทินเนอร์ครับ
เอ่อผลิตสีอะไรทินเนอร์ครับ แล้วก็มีงาน sideline อะไรนะ
อ๋อ เป็นงานรีวิวครับ
รีวิว
รีวิว สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารแล้วก็
สถาน อ๋อสถานที่ครับ
ของใช้
สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารของใช้ถ้าใครต้องการอยากให้รีวิว
ครับสามารถติดต่อได้ที่เพจเที่ยวตกมันนะครับแล้วก็
ก็ ติดต่อ เที่ยวตกมัน
ทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok ครับ
TikTok อะไรนะไอเพจช้าง
<laughs> เที่ยวตกมันครับ
เออ เพจเที่ยวตกมันครับ
ใช่ครับ
ก็มีชื่อเสียง เมื่อเร็วๆนี้ใครน่าติดต่อมาเป็นทางราชการ
อ๋อเป็นของทททครับของท่องเที่ยวไทยก็คือเน้นให้โปรโมทเที่ยวเมืองรองครับ
โอ้
ครับทางเราก็ได้ไปโปรโมทที่จังหวัดอ่างทองครับ
โปรโมทเมืองรองที่อ่างทองและที่ไหนอีก
เอ่อถ้าของทททจะเป็นของที่นี่อยู่ครับนอกนั้นก็จะเป็น เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็จะเป็นโรงแรมที่พักแล้วก็ร้านอาหารนะครับ
ครับครับ อ่าก็เป็นความสามารถของทั้งหลานนะครับมีหลานเขยครับ ขอบคุณครับ
ครับฝากติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าทั้งเที่ยวตกมัน
ใช่ครับ
อ่า
Facebook ไอ จี และ TikTok ครับ
ครับ นี่ครับบ้าน ตอนนี้ก็แต่เช้าครับ จะออกเดินทางแล้วครับอุบลครับ บอกว่า หกนาฬิกาล้อหมุนครับที่บ้าน บ้านของหลานครับ หมู่บ้านครับหมู่บ้าน สุภาลัยวิว รถจากเครื่องในครับ รถการแก้วครับ นี่ครับบ้าน ด้านใน
จอหน้ามันก็นั่งอยู่เกิดนั่งหนาวก่อน เพราะว่า จะได้ร่องง่ายจอบพอประตู
อันนี้คือ แม่
เอา
แม่ของอ่าแพรวไพลินนะครับ
อ่า
นี่ก็โชเฟอร์
คนพามา
คนพามานะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ครับ
ทางนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมานาเฮานะคะแม่แก้ว
Subscribe
กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามขอบคุณค่ะ
ครับในรถจุมือเนี่ยครับ
กำลังเดินทางค่ะ
ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ